บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากัน ประพฤติปฏิบัติ อันเป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริเป็นมงคล ให้กับตนเอง เป็นผู้ที่ได้สะสมบุญบารมี ได้ทำในสิ่งที่ มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงผู้ไม่ได้มีความรู้ไม่มีปัญญารวมทั้งถึงไม่ได้สะสมกุศลมาก็จะไม่มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ดังนั้น ก็จึงเป็นเรื่องน่าอนุโมทนาเรื่องน่ายินดีเรื่องน่าสรรเสริญ เพราะบุคคลที่จะมีสติเข้ามาสู่หนทางอันประเสริฐคือได้มา สร้างกุศลได้มา ระลึกถึงธรรมะตามภาษาที่บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ได้เข้าถึงความจริงของชีวิตได้เห็นประโยชน์ว่าในการมาเกิดบนโลกใบนี้แต่ที่จริงแล้วมนุษย์ก็มี แต่พฤติกรรมแห่งการใช้ชีวิตไปตามยถากรรม ไปตามสถานะสภาวะของปุถุชน โดยรวมแล้วสถานะของปุถุชน ก็มีแต่การรักตัวเองก็มีแต่การหาความสุขใส่ตัวก็มีแต่พฤติกรรมที่เป็นไปด้วยการผูกมัดตัวเองในที่สุดถึงจะขวนขวายดิ้นรนมากมายเพียงใดก็ตาม ทั้งหมดทั้งสิ้นหากไม่มีสัจธรรมไม่มีธรรมะก็ถือเป็นการกระทำที่ไม่ได้ผลเมื่อได้จากโลกนี้ไปเหมือนกับมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงในยามที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เขาทั้งหลายก็คิดแต่เรื่องของส่วนตัวเรื่องของครอบครัวเรื่องของชีวิตที่จะต้องดำเนินไม่ว่าจะทำมาหากินและเรื่องของการใช้ชีวิตตามปกติดังนั้นก็จึงได้ขาดโอกาสและก็ขาดปัญญาที่จะสร้างกุศล เมื่อได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ก็จึงเป็นบุคคลที่ไม่มีสมบัติติดตัวเป็นบุคคลที่ปราศจากความอุดมสมบูรณ์ปราศจากสติปัญญาบุญบารมี ก็จึงได้เป็นดวงวิญญาณที่ทุกข์ยากลำบากเพราะเขาทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็เป็นผู้ที่มีความคิดรวมกระทั่งถึงมีสายตาอันสั้นคิดว่าเรื่องชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้เท่านั้นเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เป็นเรื่องที่จะต้องขวนขวายเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ที่จริงแล้วชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้เป็นชีวิตอันแสนสั้นและเป็นส่วนหนึ่งของบรรดาภพภูมิหากเราได้ศึกษาเล่าเรียนได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ ก็จะได้เห็นว่าการที่พระพุทธองค์นั้นได้สาธยายว่าในวัฏสงสารในบรรดาผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่ในวงจรแห่งการที่จะต้องขึ้นลงกับบรรดา31ภูมิที่มีอยู่ ภูมิที่มีความผาสุกมีความสงบนั้น ก็จะเป็นภูมิของพรหมมี 20 ชั้น ภูมิของบรรดามนุษย์ผู้เกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาป มนุษย์ผู้สร้างคุณงามความดีรักษาศีลไม่เบียดเบียนมีใจอันเป็นกุศล ก็จะไปเป็นเทพเป็นเทวดาสวรรค์ทั้ง 6 ชั้น ส่วนมนุษย์ทั้งหลายที่มาเกิดบนโลกใบนี้ก็มีทั้งบาปมีทั้งบุญมีทั้งการกระทำในสิ่งที่ต้องและเสียหาย แต่โดยรวมแล้วก็ยังต้องมีความทุกข์ยากลำบากทรมาน เพราะเมื่อเรามาเกิดบนโลกใบนี้ สิ่งที่เราจะต้องได้รับ สิ่งที่เราจะต้องได้เจอก็คือการดิ้นรนขวนขวายตั้งแต่ออกจากท้องพ่อท้องแม่มา เราก็จะมีแต่การดิ้นรนจะหาอาหารใส่ตัว จะหาอากาศ จะหาเครื่องนุ่งห่มที่จะปกปิดกายา จะหาทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมาให้เกิดการผาสุกในการดำรงชีวิต แม้กระทั่งต้องศึกษาเล่าเรียนทำมาหากิน ดิ้นรนขวนขวายต่อสู้แย่งชิงกันมา เพื่อจะได้มีครอบครัวในที่สุดก็ต้องประคับประคองดูแลกันมาเอาใจใส่ รวมกระทั่งถึง <coughs> มีแต่อุปสรรคในการดำเนินชีวิต และในที่สุดเราก็มาอยู่ในฐานะของคนทุกข์ยากลำบากด้วยการแก่ด้วยการเจ็บพลัดพรากผิดหวังและความตาย นั่นก็คือสถานะสภาวะของมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ถึงจะดิ้นรนต่อสู้ขวนขวายหาอะไรมามากมายเพียงใดก็ตาม ก็จะต้องทุกข์เกิดจากการเสื่อมสลายพังทลายของร่างกายและของวงจรชีวิต ซึ่งมนุษย์ทุกคนนั้นไม่ว่าจะอยู่ในฐานะของเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือยากจนเพียงใดก็ตาม ทุกคนก็จะต้องอยู่ในฐานะของการที่จะต้องแก่ จะต้องเฒ่า จะต้องชราหมดเรี่ยวหมดแรง จะต้องเจ็บและในที่สุดก็จะต้องพลัดพรากผิดหวังและความตาย นี่ก็คือวงจรของมนุษย์